กราบสวัสดีเพื่อน Summoners War นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพิธี Summoner เลเวล5นะครับผม มาดูกันว่ารายละเอียดมีทำอะไรมั่งนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมมาเปิด scroll อันนี้ด้วยนะครับผม scroll รวมทุกธาตุหรือว่า legend ทุกธาตุนั่นเองนะครับผม ก็มีไฟน้ำลมแล้วก็แสงมืดนะครับไปดูอันแรกกันเลยสิ่งก่อสร้าง แท่นหินนะครับผมผสม monster ผนึก monster คือแท่นนี้นี่เองเข้าตรงไหนก็ไปที่ร้านค้า สิ่งก่อสร้าง นะครับผมก็นี่นะ แท่นหินผนึก monster นะผมก็อันนี้นะเคสแรกเลยนะผมพิธี summon ต่อไปก็จะเป็น เคลียร์ป่าแห่งอสูรคำรามนะผมแล้วก็เข้าไปที่ต่อสู้แล้วก็มาที่หลุมมิตินะครับแล้วเข้าไปที่นี่นะ คาสารนี่นะครับผมนี่นะป่าอสูรคำรามก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะเพื่อนๆนี่นะอยู่ข้างล่างนี้นะครับผม ส่วนต่อไปก็จะเป็น เคลียร์ dungeon นะครับผมปลุกขั้น2นะผมเลเวล5นะแล้วก็เข้ามาที่หลุมมิติเช่นเดิมนะครับผมแล้วก็เข้าอันไหนอันนึงก็ได้นะ นี่นะพวกนี้ให้เราเคลียร์ผ่านชั้น5นะผมอันไหนก็ได้ปลุกตัวไหนก็ได้นะแต่ว่านี้เรายังไม่ปลุกนะแค่เคลียร์เฉยๆนะครับ แค่ให้ผ่านด่านชั้น5ต่อไปก็คือสร้าง rune โบราณนะครับผม rune โบราณตรงไหนเข้ามาที่ฐานสร้างครับ กดสร้างไปนี่นะเห็นไหมสร้าง rune โบราณแล้วก็สร้างสักอันนึงครับสร้างได้ไหม อันนี้สร้างได้ไหมสร้างสักอันนึงนะครับผมผ่านไปแล้วแหละสร้างให้ดูอ๋อส้มซะงั้นต้านทานเน่าสิครับ <laughs> ทำยังไงต้านทานเน่าไม่ออฟลองสวยเหลือเกินขายครับ <laughs> สร้าง rune โบราณแล้วนะครับผมต่อมาก็จะมาเป็น ปลุกพลัง monster awake ขั้น2นะครับผมปลุกขั้น2นั่นเองแล้วก็ไปปลุกขั้น2นะพวกอินุกามินะที่ปลุกขั้น2นะครับผมแล้วก็ไปเก็บมาแล้วก็ปลุกมันขึ้นมาก็จะผ่านแล้วด่านนี้ ซึ่งผมก็ปลุกหมดแล้วนะผมก็ไปเก็บแล้วก็ปลุกกันนะมันก็จะผ่านนะครับผมด่านนี้ ส่วนต่อไปก็คือสร้างรูปปั้นยักษ์โบราณนะครับเพื่อนๆคงจะงงแน่นอนตรงนี้มาที่ฐานสร้างหน้านี้กดสร้างเข้าไป แล้วก็ไปพิเศษไม่ใช่สิสิ่งก่อสร้างนี่นะ รูปปั้นยักษ์โบราณมังกรโบราณเนโคโบราณแล้วก็ผู้พิพากษาโบราณอยู่ตรงนี้นะสร้างตรงนี้นะครับผมไอ้เจ้ายักษ์โบราณ ส่วนต่อไปก็ เคลียร์ป้อมยักษ์ B12 แล้วก็เคลียร์เหล็ก ป้อมปราการเหล็กชั้น10แล้วก็เคลียร์โถงพิพากษาชั้น10นะครับผม เพื่อนไม่รู้ก็กดไปที่รูปดาบครับผมแล้วก็ไปที่ไคลอส นี่นะป้อมยักษ์ก็เคลียร์ไปครับผมชั้น12ก็ให้เราชนะนั่นเองเนาะ ป้อมปราการเหล็กก็นี่ชั้น10ไปแล้วก็โถงผู้พิพากษาชั้น10นะครับผมอันนี้รวบยอดเลยเพราะว่ามันเป็นที่เดียวกันนั่นเอง แล้วต่อมาก็จะมาเป็นอะไรเอ่ย โถงพิพากษาไปแล้วเนาะแล้วก็มา Artifact นะครับผมฮีโร่ขึ้นไปนะนั่นคือสีม่วงนั่นเองนะแล้วก็ไป drop Artifact นะครับผมนี่นะตรงนี้นะให้เราได้สีม่วงขึ้นไปนะ5ก้อนนั่นเองก็จะผ่าน quest นี้ แล้วต่อไปก็แป้งคุณสมบัติ Artifact ก็เข้าไปที่ monster ครับผม rune แล้วก็มา Artifact นะครับผมแปลงง่ายๆก็นี่เรียกสักอันนึงไหนมีไหม14ก็นี่นะแปลงธรรมดานี่นะเราก็เรียกอัน สักอันนึงแล้วก็กดแปลงไปนะครับแปลงให้ดูเลย ปึ้งนี่นะก็จะผ่านนะก็เรียกเอาไหนแล้วแต่เราอุ้ยอันนี้ดาว2ขีดสวยงามเรียกแล้วกันเนาะ <laughs> โชคดีไปครับผมอ่ะ มาแปลง Artifact ไปแล้วใช่ไหม แปลง Artifact ไปแล้วสร้างเครื่องสกัดพลังงานนะครับผม เครื่องสกัดพลังงานอันไหนว่าหาก่อน น่าจะนี้หรือเปล่า ร้านค้าสิ่งก่อสร้างซิเครื่องสกัดพลังงานมีไหม หาเจอไหมเนี่ย เครื่องสกัดพลังงานอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย อ้าวอยู่ไหนเอ่ยเครื่องสกัดพลังงานมาที่ก่อสร้างที่มีไหม อยู่ที่ก่อสร้างนั่นเองนะวันนี้นะเครื่องสกัดพลังงานก็สร้างมานะผมแล้วก็จะผ่านแค่นี้ ต่อมาก็จะเป็นต่อสู้ต่อเนื่อง10ครั้งก็ง่ายๆครับนี่ครับผม เข้าไปนี่นะกดบอทเลยต่อสู้10ครั้งแล้วก็กดบอทไปครบ10ครั้งนั่นเองก็จะผ่านอันนี้ แล้วอีกอันนึงก็จะเป็น ต่อสู้ต่อเนื่อง10ครั้งนะครับผมแล้วก็ระหว่างต่อสู้เราไปทำอย่างอื่น เรากดบอทตรงนี้ไปใช่ไหมผมก็ไปตี arena สัก10ครั้งครับผมก็ไปจะผ่านนะ quest นี้หรือว่าไปทำอย่างอื่นให้ตีกีวอตีอะไรอย่างเงี้ยทำอย่างอื่นที่ระหว่างเราบอทไปนะครับ แล้วนี้ก็เป็นลุมมิตินะปราบนักล่าห้วงมิตินะครับผมเราก็กดที่รูปดาบแล้วก็มาลุมมิตินะครับผม นี่ เดี๋ยวนี้มันอยู่ที่นี่นะผมเคลียร์ไปแล้วก็จัดการมันให้เรียบร้อยนะเมื่อเราก็จะผ่านนะครับ quest นี้ เรามาไหนแล้วนะครับผมแล้วก็อันนี้นะสนามฝึกการต่อสู้นั่นเองนะเพื่อนๆ สร้างสนามฝึกการต่อสู้ร้านค้าครับผมสิ่งก่อสร้างนะ นี่เลยนะอันนี้เลยนะเพื่อนๆนี่สนามฝึกการต่อสู้ก็กดสร้างก็จะผ่านแล้วง่ายๆเลย พอฝึกเสร็จแล้วก็ไปเล่นสนามดาวต่อสู้ให้ครบ30ดาวนั่นเองนะผมก็มีคลิปแล้ว เรียบร้อยนะผม10ด่านก็ได้นะ30ดาวนี่นะผมโอ้โหผมมีคลิปเรียบร้อยนะเพื่อนอย่าลืมไปดูนะผม จะได้ผ่านถึงด่าน22เลยนะ ส่วนอันสุดท้ายนะครับผมอันสุดท้ายนี้ก็จะเป็นเคลียร์หอคอย โหมดเฮล1ชั้น1นะครับผมผมลองไปเคลียร์ได้ไหวไหมชั้น1แบบเฮลใช่ไหม มันไม่บังคับ3ดาวนะลองดูเลย โอ้เจอ Oracle เลยเหรอเพื่อน Oracle ระเบิดธาตุลมใช่ไหม อาร์คไปล้างไป ลุมลุมลุมเฮ้ยมัน hard นี่มัน hell นี่ ไม่ได้เตรียมตัวมาบูซะด้วยซัดไปเลย Oracle เหรอเฟลิกคิงสิ แวมไพร์ไปเล่นเกตปะ สาย damage อีกตัวนี้ สาย damage นี่แหละปะ มันไม่บังคับเอากี่ดาวก็ได้นะ แบบ hell นะผมผ่านไหมเนี่ย ด่านแรกก็ระเบิด เต็มเลยปึ๊บ ตายยกทีมครับ โอเค ตอนจบแล้วก็มาเปิดสกอร์กันดีกว่าเพื่อนข้ามดื้อๆเลย นี่นะสกอร์นะครับผมโอ้โหทุกท่านรวมถึงแสงมืดด้วยนะ ก็เปิดไล่ซวยมาดูซิ เป็นจังไดเป็นจังไดมาครับผมมาลุ้นกัน4 ดาว 5 ดาวแสงมืดไหม อะไรอ่ะ ธาตุน้ำ4 ดาว ไม่แสงมืดด้วย ก็ตามนั้นนะเพื่อนๆไม่ต้องพูดอะไรมาก เพื่อนๆก็ไปทำตามกันได้นะครับผมสกอร์ก็เป็นแบบนี้แหละเพื่อนๆเรื่องปกตินะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามทุกๆคนเลยนะครับ